สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดชวนทำเมนูแกงป่าเนื้อนะคะ วันนี้แอดมีสูตรพริกแกงนะคะสำหรับแกงป่าเนื้อด้วยนะคะ เป็นสูตรที่ทางบ้านแอดใช้นะคะ ยังไงเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะนำเนื้อที่หั่นแล้วนะคะ มาคลุกกับน้ำปลาไว้นิดนึงนะคะ แล้วหมักทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้เนื้อนะคะ มีรสชาติหอมจากน้ำปลานะคะ และเนื้อมีรสชาติอมเค็มนิดๆนะคะ เนื้อจะได้ไม่จืดเมื่อเรานำไปแกงนะคะ หมักทิ้งไว้เลยค่ะ จากนั้นเรามาทำพริกแกงกันดีกว่าค่ะ แอดจะใช้กับตะไคร้นะคะ ข่าค่ะ โขลกทั้งสองอย่างนี้ให้ละเอียดเข้าด้วยกันดีก่อนนะคะ เนื่องจากเป็นส่วนที่ตำยากนะคะ อัตราส่วนผสมแบบละเอียดนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนไปดูได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่พริกขี้หนูสวนนะคะ ใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ เพื่อความเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ พริกขี้หนูสวนจะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะคะ หลังจากที่พริกขี้หนูสวนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ โขลกให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากโขลกเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ กะปิค่ะ ใส่เล็กน้อยนะคะ นี่เคล็ดลับค่ะ ใส่พริกแกงใต้เล็กน้อยนะคะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ โขลกให้เข้ากันค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ พริกแกงใต้จะมีกลิ่นเฉพาะของมันนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่บ้านแอดนะคะ จากนั้นเรามาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ เล็กน้อยนะคะ เพื่อผัดพริกแกงให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นใส่พริกแกงที่โขลกไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ผัดคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้พริกแกงหอมนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นกระทะจะไหม้นะคะ เมื่อส่งกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นเทน้ำเปล่าได้เลยค่ะ คนให้พริกแกงละลายนะคะ จากนั้นตั้งไฟทิ้งไว้จนกว่าน้ำแกงจะเดือดนะคะ หลังจากที่น้ำแกงเดือดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นใส่ผักได้เลยนะคะ เป็นมะเขือนะคะ แอดจะเริ่มทยอยใส่ผักพร้อมกันนะคะ เพื่อให้ผักสุกนะคะ เนื่องจากเนื้อนะคะ เราหั่นแบบบางนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ แอดจึงใส่ผักก่อนนะคะ หลังจากใส่มะเขือเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยถั่วฝักยาวได้เลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ พริกไทยอ่อนนะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ เล็กน้อยนะคะ ตั้งไฟทิ้งไว้ค่ะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ จากนั้นเราจะใส่เนื้อวัวนะคะ ที่หมักไว้นะคะ เกลี่ยเล็กน้อยค่ะ ที่เราใส่เนื้อวัวหลังจากผักนะคะ เพราะว่าเนื้อวัวเราหั่นบางนะคะ และสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราต้มไว้นานนะคะ เนื้อวัวจะเหนียวนะคะ จากนั้นใส่ถั่วพูค่ะ กระชายซอยค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ มีทั้งแดงแล้วก็ส้มนะคะ แพ็คสำเร็จเลยค่ะ เกลี่ยให้โดนน้ำแกงสักหน่อยหนึ่งนะคะ จากนั้นต้มทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ หลังจากทุกอย่างเริ่มสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ใบกระเพราค่ะ ใส่ดอกกระเพราด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แอดใช้กะเพราป่านะคะ สังเกตว่ากิ่งก้านมันจะออกสีม่วงๆนะคะ แอดปลูกไว้เองที่สวนนะคะ เกลี่ยใบกะเพราให้โดนน้ำแกงค่ะ เพื่อให้ใบกะเพราสุกนะคะ อย่าลืมนะคะ อัตราส่วนผสมแบบละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนไปดูได้เลยค่ะ สังเกตว่าผักของแอดนะคะ จะไม่เละเลยนะคะ การแกงป่านะคะ ต้องเรียงลำดับดีๆนะคะ ว่าอันไหนสุกก่อนกันนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมน่าทานมากเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วราดน้ำปลาหอมๆสักนิดหน่อยนะคะ หอมอร่อยเชียวค่ะ ทานกับข้าวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่าเนื้อของแอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ